ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะวิก็จะมา unbox เจ้าของที่สั่งมาจากใน Shopee นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ได้ทำคลิป unbox มาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ ก็คือไม่ได้มีเวลาทำ ก็สั่งของมาเรื่อยๆแหละค่ะ สั่งมาตลอดก็มาวางเอาไว้ แล้วก็ยังไม่ได้มีเวลามา unbox ซึ่งของบางชิ้นอะวิก็ได้แกะใช้ไปแล้ว โดยที่ไม่ได้ทำคลิป unbox นะคะ คือไม่มีเวลาทำ unbox จริงๆ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะของที่ยังเหลืออยู่แล้วที่วิยังไม่ได้แกะนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูชิ้นแรกกันเลยนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็อันนี้ใหญ่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเป็นอะไรอยู่ในกล่องนี้นะคะ ตั้งใจแกะมาค่ะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปิ้งขนมปังที่วิ pre-order มาจากเกาหลีนะคะ อันนี้สั่งนานมากประมาณเดือนนึงอะค่ะ แต่มันสวยมากเดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกล่องกันก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวแกะดูข้างในกันเลยว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ เครื่องปิ้งขนมปังอันนี้ค่ะ เขาจะมี2สี สีดำกับสีขาว แต่ถ้าใครติดตามวิมาก็จะพอรู้อยู่แล้วว่าวิจะเน้นเป็นสีขาวซะส่วนใหญ่เพราะสไตล์มินิมอลนะคะ จริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าเครื่องปิ้งขนมปังอันเนี้ยวิรอมานานมาก คือมัน pre-order เป็นเดือนนะคะ แล้วก็มีการเลื่อนการส่งสินค้าด้วยเนื่องจากเรือสินค้าเหมือนยังไม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ วิว่ามันก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ เพราะว่าน้องน่ารักมากๆ เดี๋ยวแกะพลาสติกให้ดูก่อนนะ ในกล่องก็จะมีตัวคู่มือนะคะ แล้วก็มีฝาปิด คู่มือก็จะเป็นภาษาเกาหลีเลยนะคะ เดี๋ยวขอลองเปิดดูข้างในว่ามีภาษาไทยหรือเปล่านะ คู่มือไม่ได้มีภาษาไทยเลยนะคะ ก็จะเป็นภาษาเกาหลีทั้งเล่มนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะพลาสติกดูน้องเจ้าเครื่องปิ้งขนมปังกันนะ โอเค น่ารักมากเลยค่ะทุกคน อันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็มินิมอลดีแล้วก็ข้างๆก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวดึงลงเวลาปิ้งขนมปังนะคะ น่าจะเป็นตัวปรับอุณหภูมินะคะ ข้างใต้เป็นอย่างนี้ แล้วก็อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ตัวปลั๊กเขาก็ไม่ต้องใช้ตัวแปลงไฟนะคะ ก็เสียบกับปลั๊กที่ไทยได้เลยนะคะ น้องมีน้ำหนักเบานะคะ ไม่หนักเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเจ้าตัวฝาปิดนะคะ ก็เราก็ปิดไว้แบบนี้เห็นไหมคะ น่ารักดีค่ะ มินิมอลมากเลย นี่เป็นของเกาหลี สติกเกอร์ก็จะเป็นเกาหลีนะคะ เห็นไหม อันนี้น่ารักมากเลยนะคะ จริงๆไม่ได้ชอบกินขนมปังปิ้งขนาดนั้นนะคะ แต่ชอบดีไซน์ของน้องเขาก็เลยอยากซื้อเอามาไว้ตกแต่งในครัวในคอนโดของเราด้วยค่ะ อันนี้เจ้าตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดราคาจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนชอบก็เดี๋ยวไปลองสั่งซื้อตามกันมาได้นะ เดี๋ยววิจะแปะร้านไว้ให้ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูชิ้นถัดไปกันเลยค่ะ ชิ้นถัดไปชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอะไร สั่งของมาเยอะมากค่ะ บางทีก็จำไม่ได้แล้วว่ามันคืออะไร เพราะบางของบางชิ้นสั่งมาเดือน2เดือนที่อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกอะค่ะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นตัวก้อนเมฆนะคะ แต่ก็จะเลอะเลอะนิดนึงนะคะ ไม่นิดนะคะ เลอะเยอะเลยเห็นไหมคะ จะเป็นเจ้าตัวก้อนเมฆเป็นถ่านดับกลิ่นในตู้เย็นนะคะ อันนี้วิสั่งมา2สีนะ อันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีเทานะคะ ก็เลอะๆเหมือนกันแต่ว่าน่าจะเช็ดออก เป็นถ่านหรือเป็นคาร์บอนอะไรสักอย่างอะค่ะ ไว้ดูดกลิ่นในตู้เย็น เวลาเราแช่ของไปในตู้เย็นมันจะมีกลิ่นใช่ไหมคะ เราก็เอาเจ้าตัว2ตัวนี้ไปติดในตู้เย็นก็จะช่วยดับกลิ่นดูดกลิ่นทำให้ตู้เย็นเราไม่มีกลิ่นนะคะ อันนี้เพื่อนมีแนะนำมานะคะ ก็เลยลองซื้อตามมา เดี๋ยวจะลองเอาไปแปะดูว่ามันจะดูดกลิ่นได้จริงไหมนะคะ เดี๋ยวไปดูชิ้นถัดไปกันเลยค่ะ วันนี้ไปเร็วนิดนึงนะคะ ไม่อยากให้คลิปยาวมาก ชิ้นนี้จริงๆแอบแกะแล้วนะ ว่าชิ้นนี้สั่งมาตั้งนานแล้วก็คือฉันจะแกะดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามา unbox ดีกว่านะคะ เจ้าตัวนี้คือขวดสเปรย์น้ำมันนะคะ นี่เขาก็จะมีขวดที่เป็นฝาขวดสีเงินสีทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิก็เลือกเป็นสีเงินมานะคะ ก็คือวิมีเจ้าตัวหม้อทอดไร้น้ำมันใช่ไหมคะ ก็เวลาที่เราแบบอยากไม่ได้อยากให้ของมันแห้งเกินไปอะค่ะ เราก็เอาน้ำมันใส่ขวดสเปรย์แล้วก็ฉีด หรือว่าจะฉีดลงกระทะทำพวกอาหารก็ได้เลย สวยนะคะ แล้วก็มาตั้งในครัวก็ดูมินิมอลดู modern cozy ดูดีด้วยนะคะ ก็เลยซื้อเจ้าตัวนี้มาสวยดี นะคะ เดี๋ยวไปดูชิ้นถัดไปกันเลยค่ะ อันนี้นะ เบามากนะคะทุกคน อันนี้ก็คือที่กั้นน้ำมันเวลาทำกับข้าวค่ะ เนื่องจากว่าอยู่คอนโดใช่ไหมคะ เวลา ทำกับข้าว แต่จริงๆก็ไม่ได้ทำกับข้าวบ่อยมากหรอกค่ะ ก็เวลาทำกับข้าวกันน้ำมันกระเด็นนะคะ ก็ เอาเจ้าตัวนี้มาบังได้ รู้สึกซื้อมาจาก 49 บาท แต่ทุกคนอันนี้เอาจริงๆนะ ไม่แนะนำมันบางมากเลยอะ แล้ววางไปคือแบบน่าจะ มันเบาแล้วมันบางมากอะค่ะ ไม่มีน้ำหนักอะไรเลย 49 บาท จริงๆ อันนี้คิดว่า 19 บาทก็น่าจะพอแล้ว ไม่คุ้มเลย แต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งคือที่ร้านเนี้ยเขามี2สี สีฟ้ากับสีเทาแบบนี้ ซึ่งร้านเขาไม่ให้กดเลือกสี เขาจะคละมาให้ ซึ่งโชคดีที่มีได้สีนี้มาก็ คุมโทนชอบ แต่ว่า วัสดุไม่ดีก็ไม่แนะนำให้ซื้อตามนะคะ เดี๋ยวผ่านไปเลยนะคะ ชิ้นถัดไปชิ้นนี้ก็แอบแกะแล้วนะคะ อันนี้ชิ้นนี้สั่งมา สักพักหนึ่งแล้วค่ะนานแล้ว แต่ว่าก็ ยังไม่ได้ออกมาใช้ ก็จะเป็นจานลายตารางอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ น่ารักมากเลย ก็จะเป็นชุดคู่กัน แต่ว่ารู้สึกว่าจาน2ใบนี้ชามกับจาน2อัน2ชิ้นนี้นะคะ เข้าไมโครเวฟไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกธรรมดานะคะ ก็อาจจะเอาไว้ใส่ขนมที่มันไม่ได้ร้อนมาก หรือว่าใส่พวกขนมเค้กนะคะ เห็นว่าลายมันสวยดีก็เลยสั่งมานะคะ ข้างในเขายังมีกล่องเล็กอีกกล่องนึงนะคะ แต่กล่องเล็กด้านในพี่ยังไม่ได้แกะนะ จำไม่ได้แล้วด้วยว่าเป็นจาน น่าจะเป็นจานแหละค่ะ แต่เป็นอันไหนเดี๋ยวแกะดูกัน โอ้ย อันนี้เป็นจานน้องหมีนะคะ อันนี้เป็นเซรามิกนะคะ สีครีม น่ารักมากเลย สั่งไปลืมไปแล้วนะเนี่ยว่ามีจานน้องหมีด้วย ก็ เดี๋ยวดูชิ้นถัดไปกันเลยนะคะ เอาชิ้นนี้ก็ได้ค่ะ ชิ้นนี้ก็แอบแกะไปแล้วนะคะ แต่มันยังไม่รู้หรอกว่าข้างในคืออะไร เพราะว่าเขาก็จะมีกล่องมา2ชั้น แกะมาชั้นแรกเจอกล่องชั้นแรกอีกชั้นหนึ่งวิก็เลยหยุดแกะนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าข้างในคืออะไร เป็นจานอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นจานกระเบื้อง น่ารักดีค่ะ เอาไว้ใส่ขนมเค้กนะคะ แล้วก็ถ่ายลงรีวใน IG นะคะ ใส่ถ่ายขนมเค้กอารมณ์คาเฟ่ทำบ้านให้เป็น คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวไปดู ชิ้น ถัดไปกันเลยนะคะ เอาเป็นชิ้นนี้ โอ้ ชิ้นนี้แอบหนักนะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นอะไรนะคะ อ๋อ ชิ้นนี้คือตัวทำวาฟเฟิลค่ะ หรือว่าที่ทำแซนด์วิชนะคะ อันนี้ก็ pre-order มาจากเกาหลีเหมือนกันนะคะ แต่คนละร้านกับเครื่องปิ้งขนมปังนะคะ ร้านนี้ก็รู้สึกว่าจะ pre ประมาณ 15 วันนะคะ เป็นของ danmi นะคะ อ่านถูกไหมเอ่ย แต่ยี่ห้อนี้มีคนรีวิวอยู่นะคะ เดมิ อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ของเกาหลีเหมือนกันนะคะ อันนี้ pre-order มา 15 วัน วิไม่แน่ใจวิเห็นใน IG มันเขาขายบางร้านอยู่ที่ 1,900 ประมาณ 1,990 บาทนะ แต่ในวิสั่งใน Shopee มานะคะ ก็ใช้โค้ดส่วนลดใช้ coin อะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ ก็เหลืออยู่ที่ประมาณ 1,400 กว่าบาท ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วเดี๋ยววิจะขึ้นร้านให้นะคะ หนักเลยนะ หนักมากค่ะ มีสีขาวอีกแล้วนะคะ ขาวครีมก็สไตล์มินิมอล สไตล์แบบที่วิชอบนะคะ น้องน่ารักมากเลยค่ะ ติดทุกคน ก็ปลั๊กก็เสียบที่ไทยได้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องใช้แปรงไฟที่แปรงไฟนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูก่อนค่ะ ค่อนข้างหนักนะคะ แล้วก็วัสดุเขาดีนะ จากการจับแข็งแรง แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นฐานแบบนี้ ฐานเหล็กเห็นไหมคะ ข้างหน้าก็จะมีชื่อยี่ห้ออย่างนี้นะคะ แล้วก็ ด้านข้างก็จะเป็นฝาล็อกตัวฝา ไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เปิด เขาก็จะมีมาให้2หัวนะคะ หัวนี้จะเป็นหัวสำหรับ ทุกคน เจ็บ ทุกคน ก็อันนี้ก็จะไว้ทำแซนด์วิชนะคะ โอเค หัวนี้ไว้ทำแซนด์วิช ยังแกะไม่เป็น เดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้วิธีแกะนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็หัวเขาก็จะมีให้2หัว นะคะ หัวนี้ก็จะเป็นเอาไว้ทำวาฟเฟิลนะคะ นี่ วัสดุเขา ดีมากๆนะคะ เท่าที่ดู คู่มือก็เป็น คู่มือภาษาเกาหลีทั้งเล่มอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูชิ้นถัดไปกันเลยนะคะ ชิ้นนี้ก็หนักเหมือนกัน เป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะคะ อ๋อ เจ้านี่คือ อันนี้เขามีให้ดูก่อน อันนี้มีหัวแปรงไฟมาให้นะคะ ไม่ต้องสงสัยเป็นของเสี่ยวมี่นะคะ เป็นเครื่องรีดผ้าไอน้ำแบบพกพานะคะ เผื่อว่าเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่า ไปไหนๆก็พกไปได้นะคะ หรือแบบขี้เกียจรีดผ้าจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้เตารีดไอน้ำตัวนี้นะ ที่เลือกเป็นแบรนด์ของ Xiaomi เหมือนเดิมค่ะ ดีไซน์เน้นมินิมอลนะคะ เป็นสีขาวนะ ดีเลยนะคะ มีถุงมือมาให้ด้วยนะคะ ในกล่อง น่ารักมาก แต่อันนี้ดีไซน์สวยจริง คือดูในรูปแล้วชอบมาก ชอบดีไซน์เขามาก ก็เลยตัดสินใจซื้อนะคะ นี่ให้ดูดีไซน์ก่อน ก็ตามสไตล์ของ Xiaomi อะค่ะ ปลั๊กก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งเสียบกับของไทยไม่ได้ เขาก็มีตัวแปลงไฟมาให้นะคะ ก็กด แล้วก็จะมีที่ใส่ น้ำมาให้นะคะ เอาไปซื้อตอนที่เขาลดราคานะคะ แล้วก็ใช้เหมือนเดิมใช้คอยนะคะ ก็ซื้อมาในราคา 600 กว่าบาทนะคะ จากปกติน่าจะประมาณพันต้นๆ ไม่เคยใช้นะทุกคน เดี๋ยวลองประกอบก่อน โอเค แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นที่ใส่น้ำของเขานะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวถ้าลองใช้แล้วดีไม่ดีผ้าเรียบมากน้อยขนาดไหนจะมารีวิวให้ดูนะคะ ไปดูชิ้นถัดไปกันเลยนะคะ ชิ้นนี้เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมาแกะกันดูว่าชิ้นสุดท้ายเป็นอะไรนะคะ รถ ambulance มานะคะ อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้เป็น กระจกนะคะ เอาให้ดู แตกไหมอะทุกคน เสียงเหมือนแตก เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าแตกไหม อันนี้สั่งไปนานมากแล้วนะคะ วิถ้าแตกวิน่าจะทำแตกเองหรือเปล่า เพราะว่ารู้สึกว่าสั่งมาแล้วมาวางเอาไว้นานมากแล้วอะ ลืมไปว่ามันเป็นกระจก ลุ้นค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าแกะมาแล้วมันไม่แตกอะ มันสวยมากเลยนะ อ๋อ เขาให้เรามาประกอบเองค่ะ ไม่แตกนะคะทุกคน สวยค่ะ อันนี้มินิมอลอีกแล้ว วีซื้อมาในราคา 200 กว่าบาทนะ กระจกอันนี้เดี๋ยวประกอบให้ดูนะคะ ได้แล้วทุกคน เป็นไงคะ สวยไหม มินิมอลมาก กระจกวิเศษจงบอกข้าเธอใครงามเลิศในปัตตภี โอเค สวยนะคะ เป็นไงบ้างคะ ก็จะเป็น2ด้านนะคะ อย่างนี้ ก็เอาไปตั้งไว้ในห้องนะคะ ก็จะได้ feel มินิมอลมากเลย อันนี้ชอบค่ะ ถูกใจ ชอบมากค่ะ น้องน่ารัก แข็งแรงนะ ไม่กองแกงนะคะ 240 กว่าบาทมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ลองไปซื้อมาตามกันดูได้นะคะ ถ้าใครชอบพวกของแต่งบ้านสไตล์มินิมอลนะคะ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบของที่วีมา unbox ให้ทุกคนดูนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นของใช้ในครัวสไตล์มินิมอล ของใช้ในบ้านสไตล์มินิมอลนะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้วิไปแล้ว แล้วรอติดตามคลิปถัดไปของวิด้วยนะคะ บ๊ายบาย